สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง TT Family นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Pokémon Go นะครับ วันนี้พี่มี รายละเอียดจะมาอัปเดตนะครับในวันอาทิตย์ที่ 18 นะครับแต่ที่จริง ทุกคนถ้าเล่น Pokémon Go ก็น่าจะทราบนะครับว่าช่วงวันที่ 17-18 เนี่ยจะมีเป็นอีเวนต์ Pokémon GO Fest 2021 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวันอาทิตย์ที่ 18 เนี่ย เราจะมาจับโปเกมอนอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาตลอดทั้งวันนะครับมันจะมาเป็นช่วงเวลานะครับดังนั้นเราเทรนเนอร์ทุกคนนะครับจะต้องวางแผน แล้วก็ ดูตารางเวลานะครับว่าเราจะจับโปเกมอนตัวไหน กันนะครับ โอเคนะครับ ก็วันอาทิตย์ที่ 18 นะครับก็เวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะมีโปเกมอนในตำนานเนี่ยปรากฏออกมาในการตีบอส 5 ดาว ในธีมของมันนะครับก็จะออก แบ่งออกได้เป็น 4 ช่วงนะครับก็คือช่วงสายลมลาวาเยือกเย็นและฟ้าคะนองนะครับซึ่งมันจะหมุนเวียนกันไปตลอดทั้งอีเวนต์ นะครับก็ในช่วงเวลาแรกนะครับก็คือช่วงเวลาของสายลมนะครับเวลา 10 โมงถึง 11 โมง และเวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 โมงนะครับ โปเกมอนก็จะมีมิวทูนะครับเคซิเลียนะครับ ทอร์เนลอสนะครับ ฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลาติออสนะครับลาติอาสโฮโอกิราติน่านะครับฟอร์มดัดแปลงนะครับ วิลิซิออสนะครับแล้วก็เลจิกิกัสนะครับ ทีนี้ในชั่วโมงต่อมานะครับชั่วโมง ต่อไปก็คือระหว่าง เวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับแล้วก็บ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นนะครับก็จะเป็นช่วงของลาวา นะครับก็จะมีโปเกมอนที่ เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นไฟเยอร์นะครับแอนเต้ริจิร็อกนะครับ ฮิทรานนะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดเนาะ เลดูลอสนะครับ ฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ เลซิรัมนะครับเทราคิออส กราดอสแล้วก็อีเวนทอนนะครับ ช่วงเวลาต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นช่วงของเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับแล้วก็4โมงถึง5โมงจะเป็นชั่วโมงของเยือกแข็งนะครับก็จะมีโปเกมอนก็คือฟิสเซอร์นะครับ ซุยคูนนะครับเรจิไอคิวเรมนะครับ ไคออก้านะครับลูเกีย แล้วก็พันเกียนะครับ แล้วก็ มันจะมี อักนอมนะครับเอมเรตนะครับแล้วก็ยุกซีนะครับปรากฏ ตัวในบอส 5 ดาวของพื้นที่ปกติโปเกมอนเหล่านี้ก็จะปรากฏด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับ แล้วก็5โมงถึงโมงเย็นก็จะเป็นชั่วโมงของฟ้าคะนองนะครับ โปเกมอนที่จะเกิดในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ได้แก่ Thunder นะครับ Raikou Registeel โวโทลอสนะครับ ฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็เซคอมนะครับ เลควอซานะครับ โคบันออน ดีออกานะครับ แล้วก็เซอร์เนียสนะครับ ในทั้งหมดช่วงเวลาตรงนี้นะครับ จะมีโปเกมอนมายาเท่านั้นนะครับ ที่ไม่ปรากฏในบอส 5 ดาวนะครับ ก็เทรนเนอร์นะครับที่เข้าร่วมในมหกรรมการตีบอสครั้งนี้นะครับ ทุกคนไม่ว่าจะมีตั๋ว Pokémon GO Fest หรือไม่นะครับ ผู้ที่มีตั๋วจะได้รับสิทธิ์นะครับ ที่จะได้ดังนี้นะครับ ก็คือมี 10,000 XP พิเศษนะครับ จากการตีบอสทุกครั้งที่ตีสำเร็จนะครับ แล้วก็แผ่นหมุนภาพยิมเพื่อรับบัตรตีบอสสูงสุด 10 ใบ ซึ่งนำมาใช้ในการตีบอสได้นะครับทำงานวิจัยแบบจำกัดเวลาให้เสร็จสิ้นเพื่อรับบัตรตีบอสระยะไกลสูงสุด 8 ใบ ซึ่งนำมาใช้การตีบอสระยะไกลได้นะครับ แล้วก็กล่องรับอีเวนท์ที่มีบัตรตีบอสระยะไกล 3 ใบ ซึ่งจะมีในร้านค้าในวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม 2021 นะครับ เวลาตั้งแต่ 10 โมงถึง 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเนาะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มีตั๋วก็ไม่แน่ใจว่ายังจะซื้อได้อยู่อีกไหม น่าจะซื้อได้แหละเนาะ ก็ลองเข้าไปดูในที่ร้านค้านะครับ ก็มาสนุกกันนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็แค่มาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจะพร้อมที่จะตีกันหรือเปล่า แล้วก็เผื่อลืมนะครับ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดสมมติว่าอ่านตะกุกตะกักหรือว่าผิดพลาดอะไรไปนะครับ เพราะว่าชื่อบางตัวเนี่ยอ่านยากมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ติดตามบางตัวด้วยอะไรเงี้ย ก็คือเรียกชื่อค่อนข้างที่จะแบบลำบากนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วอย่าลืมไปจับโปเกมอนกันนะครับ สวัสดีครับ